วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาวิชาอิสลามศึกษานะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้ออะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ หัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือ Rukun Islam นะคะ Rukun Islam ภาษาไทยเรียกว่า กฎของศาสนาอิสลามนะคะ Rukun Islam ก็คือกฎของศาสนาอิสลามนะคะ ให้นักเรียนฟังก่อนนะคะ กฎของศาสนาอิสลามนะคะ มีทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย มีทั้งหมดเท่าไหร่คะ มีทั้งหมด เห็นไหมเห็นไหม มีทั้งหมดเท่าไหร่คะ มีทั้งหมด 5 นะคะ มีทั้งหมด 5 นะคะ ข้อที่ 1 นะคะ เห็นพอยต์หรือยังคะ
อุตาซาครับขยายพอยต์นะครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ขยายพอยต์นะคะ โอเคนะคะ เห็นแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 นะคะ เดี๋ยวจะได้อ่านให้ฟังนะคะ ข้อที่ 1 ข้อที่ 1 mengucap dua kalimah syahadah นะคะ mengucap dua kalimah syahadah นักเรียนทราบไหม Mengucap dua kalimah syahadah ก็คือ أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله นะคะเป็นคำ mengucap dua kalimah syahadah นะคะ หรือภาษาไทยเรียกว่า นะคะ หรือภาษาไทยเรียกว่าคำปฏิญาณตนต่ออัล ลอฮ์นะคะ หรือคำปฏิญาณตนต่ออัลลอฮ์นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่ 2 เราจะอ่านให้ฟังนะคะ ข้อที่ 2 ก็คือ mendirikan solat นะคะ mendirikan solat ก็คือ ยังไงคะ mendirikan solat solat ละหมาด 5 เวลานะคะ ศาสนาอิสลามต้องละหมาด 5 เวลานะคะ 5 เวลานี่เวลาไหนบ้างคะนักเรียนทราบไหม เวลาไหนบ้างคะ ซุบฮีใช่ไหมคะซุบฮีกี่รอกะอะคะ ซุบฮีกี่รอกะอะคะ2 รอกะอะนะคะ ต่อไป หลังจากซุบฮีแล้วเป็นช่วงไหนต่อซุฮรีนะคะซุฮรีนะคะซุฮรีกี่รอกะอะคะ 4 รอกะอะนะคะซุฮรี 4 รอกะอะต่อไปช่วงไหนต่อ อัสรีนะคะ ช่วงอัสรีนะคะ อัสรีก็คืออัสซานะคะ อัสรีกี่รอกะอัตคะ สี่รอกะอัตนะคะ ต่อไปช่วงไหนคะ มักริบนะคะ ต่อไปมักริบนะคะ มักริบนะคะ กี่รอกะอัต3รอกะอัตนะคะ สุดท้าย อิซานะคะ กี่รอกะอัตคะ กี่รอกะอัต4รอกะอัตนะคะเก่งมาก แสดงว่าละหมาดครบ5เวลานะคะ นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่3นะคะ ข้อที่3นะคะ Puasa pada bulan Ramadan นะคะ ว่าไงครับ ข้อที่3นะคะ Puasa pada bulan Ramadan นะคะ Puasa pada bulan Ramadan ก็คือยังไงคะ เก่งมากค่ะ เราต้องถือศีลอดนะคะ เราต้องถือศีลอดในเดือนไหนคะ เดือนไหนเอ่ย เดือนรอมฎอนนะคะ เดือนปอซอกี่วันคะปอซอ
ต้องเขียนเหรอคะ
ยังไม่ต้องเขียนค่ะ ไม่ต้องเขียน ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนกี่วันคะ1วัน2วัน เต็มเดือนเลยใช่ไหมคะ เต็มเดือนรอมฎอนเลยใช่ไหมคะเก่งมากค่ะ ต้องถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนะคะ ต้องถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่4นะคะ ข้อที่4นะคะ mengeluarkan zakat นะคะ ยังไงคะข้อนี้ข้อที่4แสดงว่าเราต้องทำยังไงคะ เราต้อง บริจาคนะคะ แสดงว่าเราต้องบริจาคนะคะ บริจาคในที่นี้ต้องบริจาคให้ใครคะ คนรวยได้ไหม คนรวย นะคะ เราต้องบริจาคให้กับคนที่ยากจนนะคะ เราต้องบริจาคให้กับคนที่ยากจนนะคะ คนที่ไม่มีจะกินนะคะ คนที่ยากไร้นะคะ นะคะ ต่อไป ข้อที่5นะคะ ข้อที่5 menunaikan haji
ได้ครับเขียนไหมครับ
ไม่ต้องเขียนค่ะ ไม่ต้องเขียน menunaikan haji แสดงว่าเราต้องไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่ไหนเอ่ย ที่มักกะใช่ไหมคะ แต่ ที่มักกะใช่ไหมคะ ถ้าอยากจะไป ทำฮัจญีที่ อเมริกาได้ไหม ไม่ได้ ถ้าจะไปทำฮัจญีที่อินเดียได้ไหม ไม่ได้นะคะต้องไปที่ที่เดียวก็คือที่ เมือง เมกะนะคะหรือมักกะนะคะเมกะหรือมักกะนะคะ แสดงว่าเข้าใจแล้วนะคะสำหรับข้อที่5นะคะmenunaikan hajiนะคะไปประกอบพิธีฮัจญ์นะคะเฉพาะคนที่มีความสามารถนะคะคนที่มีตังค์เยอะๆคนที่รวยๆนะคะ คนที่มีตังค์เยอะๆคนที่รวยนะคะ คนนี้ต้องไปทำประกอบพิธีฮัจญ์นะคะที่เมืองเมกกะนะคะแล้วคนที่ยากจนไปได้ไหมคนที่ยากจน ไม่ได้นะคะเพราะว่าไม่มีตังค์นะคะ นะคะคนที่ไม่มีตังค์นะคะไม่ต้องไปก็ได้นะคะเพราะว่าไม่ใช่วาญิบกับเรานะคะ ต่อไปเดี๋ยวอุตสามีแผงผันให้นักเรียนดูนะคะ นะคะ อันนี้เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ยเสร็จเห็นแล้วนะคะ เดี๋ยวอุตสาสรุปเป็นภาษาไทยนะคะกฎของศาสนาอิสลามมีทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ยมีทั้งหมด5นะคะ1 1 1กล่าวคำปฏิญาณตนต่อใครเอ่ย ใช่ค่ะต้องกล่าวคำปฏิญาณตนต่อใครคะต่ออัล ลอฮ์นะคะ โอ้เก่งมากค่ะเก่งมากค่ะต้องกล่าวคำปฏิญาณตนต่อใครเอ่ยต่อ ใครเอ่ย ข้อที่1ก่อนข้อที่1ก่อนกล่าวคำปฏิญาณตนต่ออัลลอฮ์นะคะต่อไปข้อที่2ข้อที่2ละหมาด5เวลานะคะต่อไปข้อที่3ถือศีล อดในเดือนรอมฎอนนะคะ ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนะคะต่อไป ข้อที่4ทำยังไงคะ บริจาคนะจ่ายซะกาตนะคะหรือบริจาคนะคะต่อไปข้อที่5
ลาตินมาลายูเธอเขียนหรือยังอ่ะ
ข้อที่5
ไม่ใช่มาลายูอิสลาม
ไปประกอบพิธีฮัจญ์นะคะไปประกอบพิธีฮัจญ์นะคะเฉพาะคนที่มีความสามารถนะคะข้อที่5นะคะ ทีนี้อุสตาซก็มีกิจกรรมให้กับนักเรียนนะคะ กิจกรรมวันนี้ก็คือ นะคะกิจกรรมวันนี้ก็คือนะคะ กิจกรรมประจำสัปดาห์นะคะให้นักเรียนเขียนตามลำดับให้ถูกต้องนะคะข้อที่1อะไรคะข้อที่1เมื่อกี้ ปฏิญาณตนต่ออัลลอฮ์นะคะต่อไปข้อที่สอง
ละหมาด
ละหมาดนะคะข้อที่สองละหมาด5เวลา ข้อที่สาม ติ๊กตอกติ๊กตอก ถือศีลอดนะคะในเดือนไหนเอ่ย
ในเดือน
ในเดือนรอมฎอนต่อไปข้อที่สี่
จ่ายซะกาต
จ่ายซะกาตนะคะหรือบริจาคนะคะต่อไปข้อที่ห้าสุดท้าย ไปประกอบพิธีฮัจญ์นะคะเก่งมากค่ะอันนี้เราอุสตาซมีกิจกรรมประจำสัปดาห์นะคะ นี่มีการบ้านนะคะนักเรียนเลิกลงในสมุดเลยนะคะเขียนลงในสมุดของวิชาภาษา วิชาอิสลามศึกษานะคะ โอเคไหม โอเคไหมโอเคนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้นะคะ แล้วก็ส่งในไลน์นะคะ ครับแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะ โอเค โอ้ใครสารวัตรใครคะสารวัตรเสียงเพราะจังเลย เดี๋ยวไปดูในไลน์กลุ่มนะคะอุสตาซส่งในไลน์กลุ่มนะคะป.3 นะคะ นะคะ นักเรียนมีอะไรอยากจะถามอุสตาซบ้างไหมเอ่ย มีอะไรอยากถามอุสตาซบ้างไหมไม่มีแล้วใช่ไหมคะ คนอื่นมีอะไรอยากจะถามอุสตาซบ้างไหมเอ่ย ไม่มีนะคะ ลองดูนะคะลองดูตรงนี้นะคะ ลองเปิดในไลน์กลุ่มนะคะ เดี๋ยวอุสตาซขออนุญาตเช็คชื่อนะคะ เดี๋ยวอุสตาซขออนุญาตเช็คชื่อนะคะแป๊บนึงค่ะ ใช่ค่ะ
หนูจะเขียนวันที่นะคะ
ไม่ต้องเขียนก็ได้เขียนโจทย์เลยค่ะ เขียนโจทย์เลยนะ
ครับเขียนให้หน่อย
ครับว่าไงครับว่าไงครับ เดี๋ยวอุสตาซถ่ายรูปส่งให้ อุสตาซส่งในไลน์กลุ่มแล้วนะครับลองไปดูลองไปดูลองไปดู ระหว่างที่ทำนะคะ มี5ขั้นตอนเดี๋ยวจะเปิดหน้านี้โอเคไหม เปิดหน้านี้ได้ไหมลอกโจทย์เสร็จหรือยังคะลอกโจทย์เขียนโจทย์เสร็จหรือยังคะ
ยังค่ะลอกเสร็จแล้วครับลอกเสร็จแล้วครับ
ลอกโจทย์เสร็จแล้วเหรอคะโอ้เร็วจังเลย
ยังไม่เสร็จค่ะ
เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงนะ เราไปพร้อมกันนะคะ เราไปพร้อมกันนะคะ รอเพื่อนแป๊บนึงนะ ในไลน์กลุ่มอุสตาก็ส่งไปแล้วในไลน์กลุ่มอุสตาก็ส่งไปแล้วนะคะ ไม่ต้องเขียนก็ได้ค่ะไม่ต้องเขียนนะคะเขียนโจทย์นะคะเขียนโจทย์ แต่ว่าต้องเขียนโจทย์นะ เขียนวันที่ก็ดีค่ะ ถ้าเขียนแล้วก็ดีค่ะถ้าไม่เขียนก็ไม่เป็นไรค่ะ เขียนแล้วก็ดีมากค่ะ เดี๋ยวอุสตาขอเรียกชื่อไปพลางๆนะคะ คนแรกเด็กหญิงบุตรีอริสราบุตรีอลิสา มาไหม บุตรีอลิสามาค่ะเด็กหญิงบุตรีอริสรา มาไหม เด็กชายฟาริส มาครับเด็กชายไดยาน
มาครับ
เด็กชายอิคติยารุดดีน เด็กชายเจฟฟรีย์ ไม่มานะครับเด็กชายซาฟีอี ไม่มานะคะ เด็กชายฮูไซฟะ
ฟรีมาค่ะ
ไม่มานะคะเด็กหญิงนุรฟาติลโลเม
ค่ะเจฟฟรีมาค่ะเจฟฟรีไม่เปิดเสียงค่ะ
มาค่ะ เจฟฟรีย์มาไหมเจฟฟรีย์ ไม่มาเนาะเอ้ยเจฟฟรีย์เจฟฟรีย์อยู่ไหมเอ่ยเจฟฟรีย์ เจฟฟรีย์ครับอยู่ไหมครับเจฟฟรีย์บราเฮงเห็นเปิดอยู่นะคะ
เมื่อกี้ยัง
แต่ไม่ทราบว่าเจ้าตัวอยู่ไหมหรือว่าเปิดเครื่องทิ้งไว้ นะคะคนที่ตาตาเรียกชื่อแล้วไม่ตอบนะคะเดี๋ยวแจ้งตาตาใหม่นะคะเดี๋ยวตาจะย้อน จะเรียกชื่อ รอบครั้งที่สองนะคะ ต่อไปเด็กชายอาซิดดารามานะ อยู่ไหมไม่อยู่ เด็กชายซุยมาน เด็กชายฟิดดาว เด็กชายอับดุลลาเด็กชายอับดุลลาติฟมาค่ะตัสติกแล้วนะคะ เด็กชายอับดุลลาติฟ เด็กหญิงนูรูอาลียาซาฟิกา
มาค่ะ
มาค่ะนะคะ ต่อไป เด็กชายอาริฟีน มาไหมเอ่ย ไม่มานะคะ
ไม่มาค่ะ
เด็กหญิงนอร์ไมซาระ
ไม่มาค่ะ
ไม่มานะคะ เด็กชายเนียฟาน ไม่มานะคะ เด็กชายอัลฮาริด
มาครับ
มาครับ เด็กชายอาฟัก มาครับ เด็กหญิงอาฟีฟา
อาฟัดไม่มาค่ะ
เด็กชายมูฮัมหมัดวาอิล เด็กชายบูดิมาน เด็กหญิงก็ชื่ออะไรคะ นรฟาเดีย ฟาเรีย เรามีสมาชิกเพิ่มอีกคนหนึ่งนะคะเป็นเพื่อนคนใหม่นะคะ ชื่อฟาเรีย นะคะชื่อฟาเรียนาเวใช่ไหมคะ นะคะ ทำความรู้จักกันเลยนะคะ เรามีเพื่อนใหม่หนึ่งคนเพิ่มเข้ามานะคะ รู้จักกันหรือยัง รู้จักกันหรือยัง
รู้จักแล้วนานแล้ว
โอเค เฮ้ย รู้จักนานแล้ว โอเคค่ะ นะคะ อุสตาซะก็เช็คชื่อเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนมีอะไรอยากจะถามอุสตาซะบ้างไหมเอ่ย ยกเว้นเจฟฟรีย์บราเฮงนี่ตกลงอยู่ไม่อยู่ เจฟฟรีย์บราเฮงนี่อยู่ไม่อยู่ ไม่อยู่นะคะ ไม่ตอบแสดงว่าไม่อยู่นะคะ ไม่ตอบแสดงว่าไม่อยู่นะคะ โอเคนะคะ ถ้ายังไงอุสตาซะก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อุสตาซะขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เราไปดูในไลน์กลุ่มนะคะ โอเคนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ มะอัสสลามะ วะอิลัลลิกอ แล้วเจอกันใหม่นะคะ โชคดีค่ะ บ๊ายบาย